อมรินทร์เจาะลึกนะครับ โอ้โห ติดตาม ได้ลึกมากๆเลยนะครับ อีก step หนึ่งมาแล้วนะครับ ก็ เป็นสิ่งที่ อยู่ในกระเพาะของคุณแตงโม แล้วก็อยู่ในปอดครับ นั่นก็คือทรายครับ ทรายที่ บอกว่ามีอยู่จำนวนมากนะครับ ประมาณครึ่งกระเพาะนะครับ ก็ จุดตก อาจจะอยู่ที่ท่าทรายก็ได้นะครับ อาจจะอยู่ที่ท่าทรายบริเวณนั้นนะครับ จะมีอยู่ท่าท่าหนึ่งนะครับ ท่าทรายท่าหนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าการขนถ่ายทรายนะครับ ก็จะมีต้องมีหล่นลงในแม่น้ำบ้างในริมตลิ่ง นะครับ การตกตรงไปตรงนั้นว่ายไปมาหมดแรง ทรายมันจะอยู่ในน้ำในตรงนั้นเยอะ นะครับก็อาจจะกินเข้าไปหายใจเข้าไปนะครับ ทั้งทางปากทางจมูกนะครับ ก็จะให้ สิ้นลมตรงนั้น นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่า โดยโดยริมตลิ่งแล้วจะเป็นดินเลนนะครับ เป็นดินเลนจะไม่เหมือนกันกับทรายนะครับ ซึ่งทรายนี้นะครับ เป็นท่าทรายที่มีเรือขนทรายเนี่ยมาส่งอยู่ที่ จากภาคเหนือนะครับ จากทางภาคเหนือนะครับ เป็นเม็ดทรายน่าจะเม็ด ไม่เหมือนกันกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เนาะอาจจะเป็น ดินด้วยดินภูเขาอะไรคนละชนิดกันนะครับ ถ้าเช็คในกระเพาะ อาจจะนำมาสู่จุดตกจริงๆก็ได้นะครับ อ่า นะครับ ก็ถ้าเช็คนั้นเป็นทรายชนิดเดียวกันอ่ะเอามาเช็คปุ๊บ เป็นทรายในท่าทรายตรงนี้ เป็นทรายมาจากภาคเหนือนะครับ ก็จะได้รู้ว่าจุดตกนี้แน่ๆแน่ๆนะครับ ก็จะคลายปมไปหนึ่งเปาะสำคัญนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ รู้จุดตกแล้วก็ตามได้อีกนะครับ ตามได้อีกนะครับ มันเป็นอะไรที่โอ้โหก็ก็เป็น keyword สำคัญนะครับ ตรงนี้เม็ดทรายในกระเพาะในปอดจำนวนมาก จำเป็นจะต้องเอามาพิสูจน์นะครับ เอามาดูนะครับว่า มันมีความตรงกันไหมนะครับ กับทรายที่ขนขึ้นขนลงนะครับ กับทรายที่ขนขึ้นขนลงนะครับ ก็ถ้ามันมีความตรงกัน มันก็มีโอกาสใช่นะครับว่า ตรงนี้นะครับท่าทรายตรงนี้นะครับ มี การตกลงไปแล้วจมน้ำ เสียชีวิตตรงนี้นะครับ ดูจากทรายในกระเพาะอาหารนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นริมตลิ่งทั่วไปที่ไม่มีท่าทราย แล้วก็เขาจะเป็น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 ดินเลนนะครับ เป็นดินเลนจะ อ่าดินเลนนะครับ จะไม่ใช่ทรายนะครับ นะครับ แล้วก็ คุณคุณอะไรนะสองคนนั้นขึ้นเรือมาอ่าขึ้นฝั่งมาก็จะมีเคาะรองเท้าด้วยเคาะทรายออกจากรองเท้า